สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาดูสวนถั่วอีกสวนหนึ่งนะครับ ใกล้ๆที่นาผมเนี่ยครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ นี่ครับ สวนถั่วนี่ครับ สวนถั่วติดสวนปาล์มครับนี่ครับ นี่สวนปาล์มนะครับ นี่ก็เป็นถั่วครับ งามมากครับ โอ้งามตัวบักถั่วเจ้านี่
เบิ่งเบิ่งน้ำปุ๋ยเนี่ย
อุ้ยโอ้ยยอดมันก็ถอดตลอดเลยเนาะ
ไม่เดือนหนึงเลยนี่
บ่
เออเก็บอยู่นี่
ครับ
ยังยังเป็นอันออกยอดปุ๊บอยู่
ว่า นี่ครับวิธีปลูกถั่วครับใส่ปุ๋ยเยอะ ยอดมันก็แตกออกมานะครับตามตามนี้ครับ นี่ครับ ตามดอกมันนี่ครับนี่ครับมันจะออกมาตาม
ได้เดือนแล้วล่ะ
นี่มันจะออกมาตามนี้ครับ มันจะแตกออกมาถ้าไม่ใส่ปุ๋ยมันไม่แตกออกมานะครับ
ตัดใบพร้อมได้แต่งใบน้ำ
แตงใบพร้อมวะ
เออแต่งใบมันจังมันจังบ่หก
นี่ครับ เออแมนแมนจังบ่มีเพียเนาะ
เออมันจังบ่เป็นเชื้อโรค
ครับ อันอันดับหนึ่งก็คือโรค ของถั่วก็คือเพี้ยนะครับ เพี้ย เพี้ยชอบมาก
เดี๋ยว
เออ แล้วก็ใบใบเหลืองครับใบเหลือง แล้วก็ใบ ใบงอกอืม ครับส่วนมากผมเห็นใบเหลืองครับ ใบเป็นจุดเป็นจุด เป็นด่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถั่วฝักยาว เมื่อเช้านี้ผมก็ลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ไม่ไม่สวยครับ ไร่ตรงนั้นไม่สวยเท่าไหร่ นะครับ
พันธุ์ตัวนี้พันธุ์เขียวดก
นี่วะ
เขียวดกการเกษตรของสอนแดง
ของ ของอันของอันลูกบัตรของอหย่างหนอแต่ว่าหน่วยอวบดีอยู่ของเรา
นี่ที่อันปลูกไม้ลำน้ำพอง ตัวขาวๆเงี้ยวๆนะ
บ่
เออนั่นดิ สองคู่ เศรษฐกิจพอเพียงว่าปลูกหลาย
เอ้ยซ้ำนี่ล่ะยี่หาปลูกหลาย
มันมันแรงงานมันสิบ่ได้ผลนะ
เมียนเมียนเมียนคือจะว่าล่ะปลูกซ้ำนี่ล่ะ ครับ เพราะว่าปลูกปลูกเยอะ ขายไม่ทันดูแลไม่ทัน ขายเยอะเขาก็กดราคาครับขายน้อยๆเขา
นี่นี่ไปใช่มันบอกกระท่านสามรถนี่ดกขนาด
เดี๋ยวนี้วะ
เออกำลังเป็นหน่วย
โอ้
ต้นน่ะกับแม่ง
โอ้ผักบุ้งเจ้าขึ้นเด็กการเนี่ยวะ
โอ้เขา
นี่แล้วเนี่ยมันได้เงิน
เอาขี้งัวใส่
ว่า
ปึ๊ด
โอ้ พามาดู
ผักบุ้งแก้ว
สวนผักบุ้งพันธุ์หยังกันเนี่ย
ผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้ว
เออ
ผักบุ้งแก้ว
ที่เขาใส่ไอ้
ครับ
แกงเทโพเอาใส่ไอ้ก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟนะ
มันกรอบเลยเหรอวะเนี่ยพันธุ์
กรอบแล้วบ่หยาบเด้
เออแต่ว่าผักบุ้งหน้าเขามันหยาบ นี่ครับ ผักบุ้งแก้วครับ สายพันธุ์กรอบนะครับผักบุ้ง
ว่าสลาเลยให้นี่บ่บ่ดำหน้าเลย
บ่ปลูกผักบุ้งขายแล้วก็ว่าเบิดปีศีศาจโอ้ก็ได้เงินแหละเจ้า
ได้อยู่มือละสามสี่ร้อยหัน
เอ้ยได้ละบาทที่นี่
ได้ชุมือแต่ว่ามันนั่งเก็บบ่บ่แล้ว
บ่ จ้างเขาเก็บให้เอาขันโคตรสั่งหลาย
มันมันได้มันเหลาพร้อมเด้
เราให้มันงามๆ
เออละตัดใบให้มันยังเป็นยอด
แต่งอีก เมียนอยู่ละ นี่ครับ เอาไปส่ง แม่ค้าครับ ถ้าใครขยัน
เฮ้ย เบิ่งมะลิลอยหาสวมหัวยืนมือ
ว่า
เออมันใส่ปุ๋ยเนี่ย ใส่แต่ฝุ่น
อันนี้เป็นแตงครับ
เอ้า หนีไปใส่นอกแบบนี้ ว่าจะไปคุดที่โกม
อันนี้ฟาร์มงัว นอนนี่บ่ได้
ทำท่าอยู่ชื่อดอก
โอ้โห
นอนอยู่เทิงเถียงพุ่นล่ะ
มากระทัน มากพุทรา หรือว่าพุทราสามรสครับนี่ครับใส่สามรสนี่วะ
เออนั่นแหละกำลัง
โอ้กำลังเป็นลูก ครับพุทราสามรส
กำลังจับหน่วยโอ้ไป ดกอยู่เด้อหั่น
ครับ เนี่ยนี่ดอก หอบ
เห็นอยู่บ่กล้วยร้อยหวี อันน่ะมองแข้งน่ะ
โอ้กล้วยเล็บมือนาง
สุดยอดเลย
กล้วยเล็บมือนางด้วยนี่
ทั้งเพิ่นมันใกล้จะสุกล่ะ
ว่าสุกเสียบๆด้วยนี่
เพิ่นนี่เพิ่นนี่ปีทั้งขี้ดินบ่ได้ลำไย
ว่า
เออลงหอดขี้ดินบ่ได้หั่น
เฮ้ยกินอยู่แต่ว่ามันหวานเสียบแต่ว่าเขาอะไรเขาปลูกประดับ
ไปเอาพันธุ์มันมาแก่อันบ้านอันนั้น
กล้วย กล้วยอะไรไม่รู้ครับกล้วยเล็บมือนางใช่ไหมครับนี่ครับ กล้วย มันสุกมาก็หวานนะครับนี่ครับหวาน นี่ครับ ก็เหมือนกล้วยน้ำว้านี่แหละครับรสชาติ นี่ครับ
เพิ่นน่ะก็เอาดีเนาะ
เฮ้ย
เอิดเอิดสดชื่นน่ะ
โอ้เอิดสดชื่น
โอ้เพิ่นนั่นได้สงสัยสิได้เงินหลายแจกเงินพร้อมเด้อเพิ่นน่ะ
ได้เห็นแล้วเนาะ เรียก เรียกลูกค้าเขามาเบิ่งช่องเนาะ
เช่าซื้อของเก่าแล้วต่อไป
ซื้อคือเก่า
ไปหาถ่ายคลิป
มันลงทุนเนี่ยค่ารถค่าน้ำมัน <laughs> ค่ารถไป
ขยะง่ายจะตาย
<laughs> มันอย่ามันบ่คุ้ม
โอ้ยบอกเอิดมันไป ขับรถมันไปท้ายหมองใดที่มันมีกระแสดัง
ก็แม่นอยู่ เอางานเอาหลักเอางานเจ้าของหลักเป็นหลักซะก่อน ได้เท่าใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ เอาเท่าที่เอาได้
ๆเข้าไปเห็นฮักจังทายเนาะ
เออเพราะว่าเวลาเวลาผมไปซื้อของดีผมจอดรถ
เป็นง่ายอดิเรก
มองได้จะท้ายผมก็จอดท้ายสินะ
เป็นง่ายอดิเรก
เออแม่นอยู่ แต่มันก็ขาดอาชีพหลักบ่ได้ดอก เพราะว่า YouTube นี่บ่แน่บ่นอนเด้อ นี่ครับผักบุ้งครับผักบุ้ง
อันมี power bank บ่อันลำใย
ยังยังมันเก่ามันเบิดอายุไปแล้ว
อยากได้ทานมันนะ
โอ้ เดี๋ยวข่อยจะเก็บไว้ให้
เออเอาตัวใหม่ๆนี่เด้อ
เออ
เดี๋ยวเรียนน้ำดอก
เดี๋ยวข่อยจะมาซื้อน้ำเจ้าไปผัดอยู่แล้วผักบุ้งเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวข่อยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเอายำมะแรงนะครับ
อันนี้สร้างเมียเอามาไว้อันนี้
ไปผัดใส่หมูครับ ผักบุ้งผักบุ้งแก้วครับ กรอบครับ เออเออเดี๋ยวข่อย สั่งไว้ แม่นอยู่ นี่ครับผักบุ้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ